ถึงกระนั้นท่านผู้ชมฮะ การรำแล้วมีแมวมาก่อกวนอันนี้ก็เรื่องการเรียนออนไลน์ผมก็คิดว่าเป็นตลกร้าย ของการเรียนออนไลน์อยู่เหมือนกันไปดูสิ คือกวนตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
วันก่อนยังนำเสนอเรื่องคนมากวนใช่ไหมน้องไบร์ท
ใช่ค่ะคือกำลังรำอยู่ก็มันไม่ได้สักทีเพราะคนเดินผ่านตลอดคนในบ้านนั่นแหละ
นั่นแหละอันนี้แมว นั่นแหละฮะ และผมไปเจอภาพนี้มาผมชอบมาก นะฮะคือมุมหนึ่งเรียนออนไลน์ทำให้เด็กๆได้ใกล้ชิดกับสัตว์เลี้ยง แต่บางที เราก็อาจจะลืมไปว่าสัตว์เลี้ยง เขาจะคิดอะไรยังไงหรือไม่ ภาพนี้น้องไบร์ทดูภาพ ก็คือเด็กคนนี้ เอาแมวมาเรียนออนไลน์ แล้วก็บังสอนให้แมวเขียนหนังสือ ข้อความประกอบก็คือ
มนุษย์ เมื่อไหร่ลูกอึงจะไปโรงเรียนน่ะตัวเขียนกอไก่ถึงฮอนกฮูกได้แล้ว
หน้ามันใช่เลยนะ
ใช่
หน้ามันแบบมีเคืองอ่ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่จะไปโรงเรียน
อืม